สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยมันนะครับสำปะหลังนะครับ ในช่วงของบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ได้มีโอกาสเขาให้ครับเป็นมือที่สองนะครับ เป็นวันที่สอง นะครับของการ ใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ ในเรื่องของการ ภารกิจใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังของเฮานะครับ วันนี้พาพี่น้องมา ทอล์กนะฮะ เบิ่งไฮมันครับพี่น้องนะครับเบิ่งไฮมันกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมกะได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับ ในส่วนของการใส่ปุ๋ยนะครับ บรรยากาศนะครับ รอบๆครับ เนื่องด้วยนะครับ สถานการณ์ในช่วงนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ หลายแห่งนะครับ พี่น้องนะครับเฮากะ บรรเทาโดยการอยู่ไฮนะครับอยู่ไฮอยู่สวนนี่แหละนะครับ พี่น้อง นะครับนี่ครับ บรรยากาศของนะครับใส่ปุ๋ยมันนะครับ ตอนนี้ก็เสีย เสียหญ้านะครับ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับหลายๆหม่องหลายๆบอนน้ำในกันแล้วกันครับ ผู้ที่เฮ็ดเกษตรกรนะครับ ทุกที่ทุกท่านนะครับ ที่เป็น ชาวไร่ชาวสวนนะครับนะฮะ มื้อนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การใส่ปุ๋ยมันครับ นี่นะครับ ปุ๋ยที่เฮาใส่อยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ตรากระต่ายนะครับ ผสมกับสูตรศูนย์ศูนย์ นะครับศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ ของ ตาใบไม้ ตาเอียงเนาะ ตาใบไม้คู่โลกเอียงนี่แหละนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้เน้นยี่ห้อนะครับ พี่น้องผมเน้นในส่วนของอ่าแม่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าใส่เข้าไปในอัตราส่วนนะครับสองต่อหนึ่งนะครับสองต่อหนึ่งแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่พี่น้องนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำไป หว่านนะครับ ในร่องมันสำปะหลังของเฮาที่ปลูกแล้วนะครับ หรือว่าพี่น้องหลายคนนะครับ อยากจะขุดก่อนปลูกก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะหว่านตามร่องเลยก็ได้นะครับนะครับ นี่ครับหรือว่าจะหว่านตามร่องเลยก็ได้นะครับ วันนี้ได้นักแสดงมานะครับวันนี้ หนึ่งอัตรานะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่แดดนะครับเมื่อวานนี้ฝนตกตอนเช้านะครับมื้อนี้ก็แดดนะครับ พี่น้อง นะครับ เบิ่งไฮครับเบิ่งไฮมันนะครับ เบิ่งสวน พาพี่น้องบรรเทาโดยการเข้าสวนเข้าไฮนะครับ ในช่วงนี้นะครับ นี่ครับ การใส่ปุ๋ยของเฮากะนะครับ ใส่หว่านนะครับ ใส่หว่านเข้าไปเลยนะครับ พี่น้อง ใส่หว่านเข้าไปน้ำหล่องน้ำเอียงได้เลยนะครับนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไฮนะครับนี่วิธีการหว่าน การหว่านใส่ปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ ฝนตกนิดหน่อยนะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ครับฝนตกแน่หมู่บ้านนะครับ นะครับผม สังเกตเบิ้งเบิ้งใบเบิ้งต้นนะครับนี่ครับ ต้นนึงก็เกิดขึ้นหลายนะครับแต่ว่ากสิพยายามหักออกน้ำนะครับพี่น้อง นะครับหักลำต้นหักหยังออกน้ำนะครับเพราะว่า เพื่อที่จะให้มันนะครับอ่าบ่แย่งอาหารกันนะครับบ่แย่ง ธาตุอาหารกันนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่เฮาใส่เนี่ยนะครับมันเป็นปุ๋ยที่ สูตรเร่งใบเร่งหากนะครับและก็เร่งหัวนะครับเพราะว่าถ้าเฮาใส่แต่ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับ มันก็จะเป็นแค่แม่ปุ๋ยนะครับความเจริญเติบโตของต้นมันก็สิบ่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าต้นมันของเฮาก็ต้องการ ในส่วนของการบำรุงนะครับ บำรุงต้นอยู่นะครับแล้วก็บำรุงใบอยู่นะครับบ่แม่นว่าถ้าให้ลงหัวอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้านะครับพี่น้องอยากใส่แต่ลงหัวก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับผู้ลางคนบ่อยากให้ขึ้นขึ้นลำขึ้นใบนะครับแต่ว่ามันสำปะหลังของผมเนี่ยนะครับ อายุประมาณเก้าสิบ เก้าสิบมื้อเนี่ยนะครับผมต้องการอยากให้ขึ้นลำเนี่ยจักหน่อยแล้วก็ขึ้นใบแน่นะครับมันจังสิ ครบองค์ประกอบของการเดินลำต้นและก็การเดินของ อ่าต้นมันสำปะหลังนะครับ นะครับ กะมันอายุเก้าสิบมื้อนะครับกะหนาพอสมควรอยู่นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับฟังทางนี้นะครับ นี่นะครับถ้าเกิดขึ้นหลายนะครับพี่น้องถ้ามันเกิดขึ้นหลายเขาก็ สามารถนะครับที่จะหักออกได้นะครับสามารถที่จะหักออกได้ นี่ครับ การใส่ปุ๋ยของเฮา นี่นะครับ นี่นะครับ แดดแห้งแห้งนะครับวันนี้ แดด คักแดดแน่ว่าสันครับ นี่นะครับเบิ่งวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ อยู่ป่ามันสำปะหลังนะครับพี่น้อง เบิ่งประสิทธิภาพของยาคุมหญ้านะครับยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะครับ ผู้ลางคนบ่อยากเสียนะครับผมนี่ใส่ยาคุมหรือใส่ยาขาวเลยนะครับเนี่ย นะครับมันก็ ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับในส่วนของการ คุมหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นให้แปลงอีแดงนะครับอีแดงรถง้อนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งในส่วนของ อ่าการใส่ปุ๋ยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เม็ดปุ๋ยนี่ครับ ว่านปุ๋ยไปเลยนะครับพี่น้องอันนี้เป็นต้นท่อนพันธุ์นะครับท่อนพันธุ์ นะครับต้นมันสำปะหลังนะครับพันธุ์ก้านแดง นะครับพี่น้อง อยู่ป่ายุ่งกับศิลาเล็กน้อยครับนี่ครับฟังปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ยของเฮากับใส่ กำบานนะครับผมตามร่องมันได้เลยนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าสักพักหนึ่งในเมื่อต้นมันสำปะหลังเนี่ยนะครับได้รับสารอาหารแล้วนะครับ ในส่วนของใบนะครับใบมันเนี่ยก็ จะไปปกคลุมร่องมันนะครับหญ้า หญ้าที่เกิดขึ้นตามนี่ครับ ก็จะบ่เกิดนะครับ ก็จะสลายนะครับผมไปเลยเพราะว่าหญ้า บ่แม่นหญ้าที่ไปทำลายอิหยังปานนั้นนะครับ บ่แม่นหญ้าพวกงั้นหญ้าคาหญ้าหญ้าแฝกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งในส่วนของ การใส่ปุ๋ยอีกเดี๋ยวพายังเลาะไห้นะครับ นี่ครับ ในเมื่อที่ ต้นมันนะครับได้รับความเจริญเติบโตแล้วนะครับ การอุดมสมบูรณ์ของต้นมันก็จะดีขึ้นนะครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆนะครับนี่ครับ อยู่ป่าครับให้ธรรมชาติให้ ธรรมชาติบำบัดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ใส่นะครับมูลได้ได้มูลใส่เอานะครับพี่น้องเพราะว่ามันมันขึ้นแล้วนะครับ ตามจริงๆแล้วเขาต้อง ใส่เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ ใส่เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับต้นไหนที่มันนะครับต้นงาหลายเขาก็สามารถที่จะหักออกได้นะครับ สามารถที่จะหักออกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไป แย่งอาหารกันนะครับอย่างที่บอกนั่นแหละนะครับเพราะว่า ถ้ามีหลายต้นนะครับมันก็ ไปแย่งอาหารกันนะครับและก็เฮ็ดให้ หัวมันของเฮาเนี่ยนะครับบ่ค่อยขึ้นหัวมันจะขึ้นลำนะครับ เพราะว่ามันแย่งอาหารกันนะครับ นี่ครับการใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิ จกหัวมันโชว์พี่น้องอยู่ดอกนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือการหว่านได้เลยนะครับ หว่านข้างๆนะครับต้นมันหรือว่าหว่าน ที่ต้นมันก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมอันนี้คือผมหว่านด้วยความเร็วนะครับอาจจะติดแน่บ่ติดแน่เนาะนะครับพี่น้อง ครับหว่านไปเลยนะครับก็จะ ใส่ปริมาณปุ๋ยนะครับอ่า การสิใส่ปริมาณปุ๋ยเปลือกแน่นะครับพี่น้องนะครับ คือจังซี่นะครับนี่ เดี๋ยวเอายกตัวอย่างครับ ลำต้นที่เฮาจะต้องดึงออกนะครับคือต้นนี้นะครับอยู่ที่ประมาณห้าต้นนะครับห้าต้น นะครับก็ถือว่าการแตกกิ่งของต้นมันเนี่ยก็ถือว่า อ่าโอเคนะครับในระดับหนึ่งนะครับในส่วนของพันธุ์มันนะครับเฮาก็ต้องกำจัดออกนะครับให้มันเหลือจัก สี่ต้นนะครับก็ได้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะบ่ให้มันแย่งอาหารกันนะครับเฮาก็กำจัดต้นที่ เนี่ยนะครับต้นที่มันหน่อยเนี่ยครับออกครับหักออกเลยนะครับ เนี่ยนะครับหักออกเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ หักทิ้งได้เลยนะครับ ก็มาเบิ่งในส่วนของต้นมันแล้วก็ การรอรับธาตุอาหารจากที่เฮาที่จะให้กับเขาไปเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่ม งอกงามนะครับ ครับเบิ่งฟังนี่ครับพี่น้อง ใบกำลังเขียวครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวานแดดออกมานี่ได้มักขนาดครับ เพราะว่ามันสำปะหลังนี่จะงามหรือจะบ่งามก็ขึ้นอยู่กับ นะฮะขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศนำนะครับขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศนำ นะครับอันนี้ก็ใบเขียวงามขนาดครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ฟังทั้งนี้นำนะครับ จากนั้นก็ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง นะครับ ฝากติดตามเดี๋ยวจะเฮ็ด ในส่วนของไรมันสำปะหลังอัปเดตให้กัน เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ วันนี้บ่มีคนถือกล่องให้นะครับปกติจะมีคนถือกล่องให้ ก็บ่เป็นหยังเนาะนะครับเอาให้กันเบิ่งนะครับ ข่าวๆก่อนนะครับผมนี่ครับ ธรรมชาติบำบัดทุกอย่างนะครับสวยงามครับเขาให้เขา ปลามั่นนี่แหละนะครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับพี่น้อง ครับ มันสำปะหลังตอนนี้นะครับโรงมันสำปะหลังนะครับเพิ่นเปิดรับซื้อ นะครับรับซื้อแล้วนะครับพี่น้อง ก็เป็นมันเดือนสิบเอ็ดเนาะที่เพิ่นซื้อนะครับก็ กิโลกรัมละ อ่าหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะครับหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะครับเพิ่นรับซื้อ นะครับผมนะครับผู้ใดที่ มีมันสำปะหลังนะครับหรือว่าสถานที่ ไกลๆนะครับที่เพิ่นรับซื้อก็สามารถแจ้งราคาหรือว่าอัปเดตราคา นะครับได้นะครับผม อันนี้เป็นพันธุ์มันกันแดงนะครับพี่น้องอายุประมาณเก้าสิบห้าวันนะฮะเก้าสิบห้าวันนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม นี่นะครับ สังเกตเบิ่งฝั่งนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube G-P Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุข ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ